ไอ้เหี้ยมันเปิด VSync ได้ไหมเนี่ยแม่ง screen tearing ว่ะชิบหายแล้วเล่น Roblox screen tearing
ทักค่าบรูค พรีเซน
มาน้องบ่าว
ได้โปรดใส่หูฟังเปิดไฟแล้วก็ระวังแสงที่มันจะแบบว่าอ่าช่างแม่งเถอะ
มาน้องบ่าว
OBSCURE ฮะ
น้องบ่าวมาน้องบ่าว
มาแล้วน้องบ่าวมึงแม่งขัดขวางกูมากเลย
เข้ามาน้อง
มึงอยู่ไหนเนี่ย เอาเลยครับผม สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของ NIKKI_CHAN นะครับผม ซึ่งวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox นั่นเอง ซึ่งวันนี้เราอยู่กับคุณไข่ต้มเล่นเกย์
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน
เย่ซึ่งกูไม่รู้ว่าเกมนี้คือเกมอะไรกันแน่เฮียมันชื่อว่าอะไรนะ OBSCURE
มามามาเนี่ยมาเนี่ย
OBSCURE มา มาเลยเพื่อนไป
มา
Let's go teleporting เลย ดูดิ มันชื่อว่า Horror OBSCURE
คอมแรงมากเลยพี่
เออคอมพี่แรงมากเลยอะปรับสิบเลยอะในเกมนี้มีแสงไฟที่แบบว่ากระพริบกระพริบ
ปรับแค่ไฮพี่
แล้วก็jump scare ได้โปรดระวังไว้ คนที่ดูก็ระวังไว้เลยนะครับทุกคน อุ้ย
เฮ้ยใครเข้าวะ
เออ ใครเคาะประตูเฮียประตูอยู่ฝั่งขวากูด้วย
กูนั่งใกล้ๆหน้าต่างไงแต่
<laughs>
แหกมากูทำไง
<laughs> ตายแล้วยังได้
ตายเลยนะ <laughs> ตายเลยเหรอเฮ้ยมาแล้วเพื่อน
ได้ข่าวใหม่แล้วเนี่ย อุ้ย กู เอ้า กูอยู่บนเก้าอี้
กูอยู่บนเก้าอี้
<laughs> เฮียพูดตามกูไอเวนเอ้ย โอ้
ดรไอแซค
โอ้ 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 อะไร
เอามา
โอ้แม่มึงไอ้ยังไงเหี้ยดูสิว่าใครตื่นขึ้นมา
เฮ้ย
สวัสดี ด็อกเตอร์ไอแซค ไอแซคนิวตัน ฉันดีใจมากเลยนะ ที่เธอนั้นตื่นขึ้นมาเนี่ย ฟังนะ วันนี้เป็นวันที่สวยงามจริงๆเลยอะนกร้องขับขานดอกไม้เบ่งบาน เอาอ่านซับไม่ทัน นี่มันไม่แปลกใจหน่อยเหรอ แบบไม่ไม่มหัศจรรย์เลยเหรอ นายรู้ไหมไอ้ปะ
ว่าเกิดที่อะไรขึ้นอ่ะ
โอ้ย
โอ้
แสงไฟ
โอ้
เออ
มามา
เออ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 
เออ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 
เอาไอ้ยามาอยู่ดี
งงเลยเฮียอะไรเนี่ย
กูงงเลย เล่นกับเพื่อนแม่ง
อันนี้
อุ้ยเฮ้ยไอ้ปาร์คกูว่าเราเป็นคนบ้าไอ้เหี้ย
ว่ากันแล้ว <laughs> ดูจากสภาพห้องแล้ว
เออ อุ้ย โอ้โห chapter หนึ่ง act intro ว่ะปาร์คเราอยู่คนละห้องกันเหรอเพื่อน อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
What's up ไอ้น้อง
อุ้ยเชี่ยแม่งแบบโคตรดีอะ
ภาพ
ภาพแบบ
ภาพหรือขี้อะ
ภาพซ่าๆเลยอะนี่ขนาดปรับสิบแล้วเนี่ย ฉันควรที่จะพยายามออกจากที่นี่ เดินไปทางไหนดีเพื่อน
เขาให้เราทำไม่ใช่เหรอ
นั่นดิเพื่อน
โปรเจกต์เบต้าศูนย์หนึ่งแปด
เฮ้ย โอ้โหปาร์คมีมีกดซ่อนด้วยเอาไม่ใช่กดซ่อนกดหาดีกว่า อุ้ยกูจะตัง
เฮ้ยกูได้รีเวียทานดูรีเวียทานกู God of War
<laughs> ไอ้เหี้ยปาร์ค
โอ้ยตามมาโปย
ตำมาบุยมาเอ้าไอ้ปาร์ค
กระแพงได้
โอ้มึงก็มีอะนี่คุยเถอะมาขุดกระแพงเพื่อน
อะไรวะ ไหนวะ
นี่ไง คุณแพนตรงนี้ไง
พ่อมึงบอกอ่ะไอ้เฮียนี่มันใช้กันกันไกลไอ้โง่มึงอ่านภาษาอังกฤษออกเปล่าไอ้ห่านี่
เฮ้ยป้ากูว่าต้องไปขุดขุดช่องไหนวะ
ตอบกู ไอ้นี่นี่นี่
เฮ้ย
อาจจะอาจจะตรงนี้นะตรงนี้มันแบบมันมีรอยแตกอยู่อ่ะเฮ้ยใช่ว่ะ
กูขุด โอเคเลยเพื่อน
เออ
โอ้ กูขุดด้วยเพื่อนขุดด้วยขุดด้วยว้ายเหี้ยแม่มึงสัตว์
เออ กูได้อย่างชอบ
ไอ้เหี้ย
กูได้อย่างชอบไอ้เหี้ย
มันทำไมต้องจับตะแกในตอนที่กูกำลังพูดว่าไอ้เวรเลยฉันควรที่จะหาของในห้องนี้ ที่มันเป็นประโยชน์แล้วก็ออกจากที่นี่
โดนด่าไปแล้วตะโกนดัง
กูโดนด่าแน่เลยไอ้เหี้ย
ๆใจจริงไอ้เหี้ย ไม่ได้โม้
ไอ้สัตว์อยู่ดีกูตกใจจริงอะไอ้เหี้ยอยู่ดีไปก็
เฮ้ยนี่
เฮ้ยอะไร
กูได้กรรไกร
เจ๋งเลยเพื่อนปะ
ไปเถอะ
กลับขึ้นมาเลย
โอ้มีตังสองบาทเหรออีกขี้
กูมีตังค์สิบเก้าบาทกูซื้อน้ำโค้กก็ได้ขวดหนึ่งละ
น้องนิกน้องนิกไปก่อนเลยพี่กลัว
<laughs> โอเคเลยเพื่อนเราต้องกดลิฟต์ก่อนไหมเนี่ยกดคลิปลิฟต์ขึ้นลงอ้าวอยู่ดีก็เข้ามา
กลัวละ ก็เหี้ยละกดแล้วใครกระโดดเข้าใส่ทำไง
<laughs> อุ้ย
ไอ้เหี้ย
อยู่ดีกูไม่ต้องกด กดชั้นเลยแม่งลงมาให้กูแล้ว
นี่ระวังนะ
คุณนั้นจะต้องรีรี reactivate the power ของพลังเหรอหาแบตเตอรี่
โอ้ต้องการ
อุ้ยปัก
แบตเตอรี่
โอ้โห
แบตเตอรี่สามแบตเตอรี่
ไอเวนเกมเฮียดีแม่งหิวเงินกู อุ้ยทำไมมีแสงนี่หาแบตเตอรี่
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยตรงนี้มีไฟล์ไฟล์ number ศูนย์ศูนย์เจ็ด
ศูนย์ศูนย์เจ็ดนะเพื่อน
หีหี
อุ้ย
หี
เอ้า
คัตซีนนี่
อยู่ดีผีก็มา
ผีเทสดีผีเทสดี
ปิดประตูเลย เอ้าหายไปแล้ว เอนี่ต
มากู
ี
กูเห็นมึงละมึงไม่น่ากลัวอะไรหรอกไอ้
อุ้ย ปาร์คอยู่อยู่ใกล้เพื่อนเอ้ยกูขอถ่ายปกหน่อยดิ
มาดิ
เย่ได้ปกแล้วถ้าเราหันเฮ้ยนี่โอเคเราต้องเราต้องมองคนมาเพื่อน ต้องดูที่มัน
เฮ้ยเฮ้ยมันจะ
เฮ้ยมันมัน เฮ้ย มันต้องมองว่ะเพื่อนมันต้องมองเกมนี้ กูกูขอ วิ
เฮ้ยนี่ระวังนี่ระวัง
เอ๊ะ ป้ามึงหาแบตเตอรี่เลยเพื่อน
ไปเลย ไปไปตามมึงละตามมึงละไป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 
โอเค ดูให้กูหน่อยนะเพื่อนดีนะถ้ากูเล่นคนเดียวนี่ตายหาแล้วนะเพื่อน
เฮ้ยตรงนี้ห้องอะไรวะน่ะ
วันนี้ห้องล็อกอยู่วะเฮ้ยโอ้โห อันนี้มีเป็นตัวนี่ด้วยฮะ รหัสด้วยเจ็ดหัวใจสี่เหลี่ยมสี่ วงกลมเก้าอันนี้ห้าแล้วก็สองอะไรของมึงวะเนี่ย หัวใจ
หัวใจ
เอ้ยไม่ดิดาวหัวใจดาวหัวใจวงกลมเฮ้ยกูได้ละ โอเคกูได้แบตแบตเตอรี่เปล่าได้แบตเตอรี่เพื่อนกูได้แบตเตอรี่มาแล้วเพื่อนมึงดูผีอยู่ปะเนี่ย เพื่อนแต่กูแต่กูได้แบตเตอรี่แล้วไงเพื่อนกูว่ากูจะไป
ต้องห่วง อุ้ยกูเจอกูเจอคนโดนกุดหัวอยู่ตรงนี้
อุ้ยเฮียปิดประตูทำเฮียอะไรเนี่ย ได้อะไรคืน
เฮ้ยกูได้แบตมาอันนึงแล้วเพื่อน
อุ้ยเจ๋งแจ๋ว
เฮ้ยได้ได้แบตสองอันแล้วอ่ะ
ปะงั้นเรารีบรีบไปใส่กันเถอะอีกอันนึงเดี๋ยวค่อยมาใส่ทีหลังก็ได้กูขอเอาแบตเตอรี่ใส่ก่อนเดี๋ยวมึงมาค่อยใส่ทีหลัง
ได้มาอันนี้ไปแล้วกูเอา
อุ้ย
ว้าย
แก๊สรั่วเพื่อนแก๊สรั่วโอ้ยมีดปักคน pick up the knife แทงผีเลย เพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมึงตามกูที่หลังมาเพื่อน ว่าตามมาได้มั้งโอเคตามมาแล้ว ว่าเหี้ยแม่คน ไอหัวขาดที่มาทำอะไรกู
นี่ กูจะช่วยมึงแล้ว
บางอย่าที่ด่าควันอย่าที่ด่าควัน เอ้าเฮ้ยกูได้แล้วแบตเตอรี่อีกอันนึง
เฮ้ยนี่ไง
ไป
Let's go baby
กลับมาเถอะ แม่งพอแบบใช้มีดเสร็จปุ๊บแม่งก็พอเลยวะ แบตเตอรี่ โอเค
เอ้ย let's go
เราควรที่จะ ไปที่ห้องห้องออกประตูออก
ตัวทางออก
เออไอ้เหี้ยโคตรไทยอะไปโคตรไทยจัดอะ
ออกไปห้องออกกันเถอะเฮ้ย
อุ้ย แบบนี้ไฟฉายต้องฟรีแล้วมั้งเพื่อน อุ้ยพัก
ใครขอวะ
เพราะทำไม ซ้ายขวาซ้ายขวาหันหลังมาหันตูดมาด้วยกูอยู่กับมึงดีกว่าน่ากลัว
พารานอยละเรารวมร่างอะไรดีกว่า
เอ้า อะไรของมึงวะเนี่ยมาเพื่อน
เอ้ยเฮ้ยมันหายมันหายไปแล้วอะ
อุ้ยแม่งมีไฟแล้วรู้สึกเกมเกมนี้ง่ายแล้ว
มันพล็อตอะ
มันหายไปแต่กูกลัวมันมากกว่าตอนที่มันหายไปเนี่ย
ให้เกลียด
อุ้ย
แต่เอ้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยน่ากลัวอุ้ยเอา alert เหรอ ต้องวิ่งวิ่งไปไหน
ว้าว
วิ่งเลยน้องวิ่งเลย วิ่งไวจังวะเพื่อนวิ่งไวจัด
เออเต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 ออมเตอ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 
อยู่ดีก็ไฟไหม้ <laughs> มึงเป็นเหี้ยกูมึงวะเนี่ย
เตอเตอ
ไอ้ปาร์คมึง
บาดาลีเนี่ย
ไอ้ปี ปีจังฮาปาร์คกูวิ่งไปอย่างรวดเร็วเลยไอ้ปาร์คประตูทางออก let's go โอเกมนี้ง่ายว่ะ easy ว่ะ เฮ้ย
โหดร้ายแล้วโหดร้ายแล้ว
chapter หนึ่งอ๋อเมื่อกี้แม่ง chapter intro อันนี้ chapter หนึ่ง
The problems
the ปัญหาว่ะ นี่ อะไรวะเนี่ย
I don't want these
นี่ฉันเหมือนจะผ่านไปหรือเหี้ยวะเนี่ยฉันต้องไปที่ infirmary
Infirmary มันคืออะไรวะกูลืมไปแล้ว
infirmary อยู่ที่ไหนวะ
เดี๋ยวนี่อะไรอ่ะเฮ้ย Infirmary
นี่นี่ไง infirmary ทำไมเสียงมัน
อุ้ย ไอ้ห่า สัตว์
<laughs>
แมนาคีนแมนาคีน
โอเคฉันควรที่จะหาบางอย่างใน
แมนาคีนเต็มห้องเลย
Infirmary บางทีฉันอาจจะหาบางอย่างที่มันน่าสนใจในนี้ได้ ใครมันขำวะ
เฮ้ยนี่มันมันผีใน Silent Hill ปะวะ
เฮ้ย
มานอนกูนอนรอแล้วมา
วิปาร์คตูดพยาบาลแม่งโคตรแซ่บ เราเราจะหาอะไรวะมีอะไรที่มันน่าสนใจในนี้
เด็กน้อยจะดูดิ เหรอเอ้ยไม่ใช่ดิแล้วก็บอสเหรอ
เฮ้ยนี่ไงกูได้แล้วกุญแจโอเคป ระ ตูนี่บางทีอาจจะเปิดประตูไป
On the next next floor
อีกชั้นหนึ่งก็ได้ ไปเราขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง อ๋อนี่ไง เอ้า
เปิดไม่ได้วะ
ต้องการกุญแจเนี่ยกุญแจ ไม่ใช่กุญแจเหรอ
อันนี้หรือเปล่าวะ เอ้ยนี่นี่ห้องนี้ต่างหากเพื่อน
โอเค ไปชั้นต่อไป
ไหน
มีอะไรหรือเปล่า มีอะไรม่วงด้วยปักดอกกุหลาบอีกแล้ว อะไรเพื่อน
เอ้ยนี่มันคนคนนั้นเนี่ย
ไอ้
The blue button
นี่ มันชื่อว่าไอ้แช็คเปล่า
เฮ้ยไปเลยไปเลยกดเลยเพื่อนเดี๋ยวกูจะได้เอง
How to show the blur button the blue button
กด กดสีเหลืองก่อนเพื่อนกดสีเหลืองก่อนเชื่อกู
เหลือง
สีเขียวสีเขียวสีเขียว
เหลืองเขียว เอ้า เอ้ากูตายเลย
เฮ้ยเดี๋ยวไม่
ออกเกมเอาแล้วครับผมว่าใครชอบคลิปนี้ก็ได้โปรดกดไลค์กด subscribe เนี่ยกูว่ามันต้องหิว
เฮ้ย เดี๋ยว
Robux เอ้ยมันมันไม่หิว Robux ว่ะเพื่อนกูยังนี่อยู่
กูไม่รู้กูดูว่าเลือดมันไม่ได้ลด
ไอ้เชี่ยเอ้ยแต่มัน respawn ได้เพื่อนกูนึกว่ามันจะหิว Robux ซะอีก
อ่ะขอโทษ
อะขอตด
เราไม่รู้
เฮียกูยังชอบเลยอะขอตด
มามา ผู้จัดการ
อะกดแล้วเหรอเพื่อน
เรียบร้อยไอ้น้องพี่มัน ระดับปรมาจารย์อ่ะไปไกลส้นตีนไปไอ้นี่
เฮ้ย เก็บบ้างเก็บบ้าง
แค่นี้กูก็ปวดหัวจะตายอยู่แล้วเนี่ย
โอเค
เข้าไปเลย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 
ห้อง manager ฉันควรที่จะหาบางสิ่ง
เอ้ย
ในห้องจัดการนี่
รูปนี้แม่งคุ้นๆว่ะ แบบเหมือนเราเคยเห็นแน่เลย
ไหนมึง เออว่ะไอ้นี่ไงเคอร์เรตดิเพื่อนในการ์ตูนเคอร์เรตอะ
เออกูว่านะกูกำลังจะพูดเลยเอ้ยมึงไม่ใช่ละไอ้นิกมึงเป็นใครเนี่ย
กูเป็นพระเจ้าโอ้ยปาร์คโค้ดศูนย์เก้าหนึ่งห้าเพื่อนช่วยจำหน่อย
มันซ้ำไม่โง่
ซ้ำอะไรมึงมึงเห็นโค้ดตรงหน้านี้ไหมเนี่ย
กูเป็น บอกเป็นพระเจ้าอ่ะมันซ้ำไม่หา
อ๋อกูเป็นกูเป็นไอ้อ้วนแต่มันจะมีอะไรน่าสนใจว่ากูยังกดหาแล้วไม่หาเจอเลยนะยังหาไม่เจออะไรเลย
ของไต่เพดานได้
มีแต่ทอมมี่ที่น่าสนใจแต่มาจ่าย Robux อะ มึงจะต้องซ่อนตัวจากเขาแล้วก็
เอ้ย
ออกให้ห่างจากเขาด้วย
กูว่าไอ้นี่ กูว่าโค้ดนี่แหละน่าจะเป็นไอ้สิ่งที่น่าสนใจอ่ะกูว่า
นะ เออศูนย์ศูนย์เก้าหนึ่งห้างั้นเราไปชั้นต่อไปเลยเพื่อนไป
เราควรไปได้ละ ชีวิตกูไอ้เหี้ย
ศูนย์เก้าหนึ่งห้าเดี๋ยวกูกดนะเพื่อน
อะไรเพื่อน
ศูนย์เก้าหนึ่งห้า มาทีดิ้ง
เยลู
อุ้ย หิน ตอนนี้ยังไม่มีหินเลยเลย
เหรอ
โอ้โห
บอกแส
บอสเซ เฮ้ย
เฮ้ย พ่อมึงพ่อมึง
แมงมุม กดซิปเพื่อวิ่งไอ้ปาร์คไอ้ชิบหายแล้วเกมนี้เฮียละ เปิด
เป็นเออ
สาม เปิดเครื่องปั่นไฟสามอัน
แล้วกูเห็นมันวิ่งไปทางนี้ด้วยนะ
เอองั้นเราไป
เราต้องไปอีกทาง
ไปอีกทางหนึ่งเพื่อน ความคิดที่ดีมาก
เออ เฮ้ยไม่ใช่ดิ
โอ้โห
ถ้ามันวิ่งไปทางนี้ คนสร้างมันก็คิดว่าเราจะกลัวทางนี้ไง
เฮ้ยนี่ไงโอ้โห
เราก็เลยวิ่งมาทางนี้แต่ที่จริงมันจะจูกเราเว้ย เราต้อง reverse psychology อืมมาไอ้น้อง
ความฉลาดมึงนี่โคตรจะนี่เลยอัปปีเลย
reverse ใส่โอ้ยทำไมมันเป็นเขาวงกตเฉยเลย <chuckles>
ที่หายเพื่อนเราเราเข้าไปตามทางก็ นี่ไงสัตว์ reverse ecology เฮียอะไรของมึงเนี่ย มึงไปทางขวาก็ไปทางขวาสิวะ ไอ้ปาร์ค เฮ้ยนี่ไงมีประตูเปิดด้วย โอเค
อันนี้มันน่าจะแปลว่า safe safe zone ป่ะ
โอเคเปิดละ อุ้ยมีเวลานับด้วยเราต้องรีบวิ่งไปเปิดประตูด้วย
ใช่ไหม
เดี๋ยวกูรอเปิดไฟใหม่ก่อนแล้วกูรีบวิ่งไปเลยน้อง เฮ้ยกูได้ละกูเปิดกูเปิดเลยกูจะไปไอ้เฮียแม่มึงคุยเถอะไอสัตว์
กูเห็นว่ามันวิ่ง กูเห็นกูเห็นว่าแม่งวิ่งไปแล้วแท้ๆ
โอเคเปิดอีกอันหนึ่งละ
อยู่ดีๆก็โผล่โผล่มาเฉยเลยแบบ
อีกแค่หนึ่งอีกแค่เดียวเพื่อนในตอนนี้ อุ้ยปาร์คเสียงเฮียมาก
เนี่ยผ่าน
โอ้เออกูตาย ไอผีบ้ามันทำกูตาย กูจะเกิดใหม่ได้ไหม
อีบ้าเลยวะ
โอเคเปิดยังยังเกิดใหม่ได้อยู่ ไอ้ปาร์ค
อันนี้มันเป็น puzzle มึงมึงมาแก้ตรงนี้ก่อนเถอะไอ้สัตว์
เออมันเกิดใหม่ได้กูยังโอเคอยู่ดีนะไอสัตว์ยังเกิด
Y Y สาม
มี puzzle แก้ตรงนี้ด้วยเหรอ บอยเหรอ
O
บอยปี
O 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 O
บอยปี โอเคเปิดได้ละ แต่แม่งผีมันอยู่ใกล้ๆเราเลยเพื่อนทำไงดีวะ
เดี๋ยวกูไปตรงไกลๆมึงมาตรงใกล้ๆนี่กูไปแล้วเพื่อน อืม
เดี๋ยวกูไปตรง
อืม
โอ้
เฮ้ยมามามาเฮ้ยได้แล้วได้แล้วนี่
โอเคเพื่อน
สบายบือสบายว่า
กูได้แล้วประตูทางนี้กูเปิดแล้วเพื่อนอืม
เปิดแล้วเพื่อน
อือเปิดแล้วโอ้โหกูแม่งเราแม่งโคตรจะโบรเลยเพื่อน เอาผีอะ
อยู่กับกูเนี่ย <chuckles> กอดคอกูอยู่เนี่ย
หาของสามอย่างแล้วก็นี่ เฮ้ยกูเจออะไรด้วยกูเจอขวดขวดน้ำ กูได้กูได้กาวอ่ะ
ขวดตำรวจวะ ขวดตำรวจเพื่อน
ก็เชี่ยแล้วกูได้ขวดกาวเพื่อน
เฮ้ยกูเฮ้ยกูเจอหัวกะโหลกแล้ว
แต่ผีอยู่ใกล้กูอีกอะ เจ๋งเลยเพื่อนกูได้กาวมาเหมือนกัน อาจจะต้องประกอบนะ
เขาให้อภัยมึงแล้ว
เฮ้ยมึงมึงไปไปไว้ตรงไหนอะ ผีแม่งอยู่ใกล้กู
ควายที่ ที่เดิมอะตรงใกล้ตรงตรงทาง
เฮ้ยป้ามึงจะวิ่งตามผีไปทำไม
ทางเข้าเลย Reverse Psychology ไงไอ้ควาย
โอเค ดีนะเราเราอยู่ในห้อง safe zone
ไอ้เคียอย่าไปลากมันมาหากูดี
ไม่ได้ลากไอ้เหี้ย
ตามมาตามมาวิ่ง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 ตามมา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 
อุ้ย ดอกกุหลาบดอกกุหลาบ โอเคกูตามมึงอยู่เพื่อน
ว้าว โอ้ยมาเลยน้อง
นี่ไงของอันที่สามไม่ใช่นี่มันไฟฉายไอ้เวน
เอามึงอยู่ไหนอะกูบอกให้ตามมาไม่ใช่วะ
กูตามมาแล้วแต่มึงหายไปไหนอะ
โอ้ตามมาแล้วกูจะหายได้ไง
กลับไปที่เดิมบอกว่า
ไปไปไปต่อไปต่อไปต่อไปไปเลยไปเลยไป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 
เพื่อนโอเค
เดี๋ยวดิเดี๋ยวนี่ดิ
อะไร
ไปเอาไปตรงนั้น
ไอ้ไหนมึง
หันกลับมา
เอาฟังมึงไม่กด respawn อ่ะ
พ่อมึงกูยังไม่ตายนะ
อ๋อยังไม่ตาย
กูวิ่งตามมึงมาแท้ๆไอ้เหี้ย
อ๋ออยู่นี่โอ้อีเวนเลยกูก็นึกว่าอะไร
ซิทคอมจัดไอ้เหี้ย เฮ้ยเรียบร้อย
มาเข้าลิฟต์เลยน้อง
สบายแล้วแบบ
กูจะว่า กูจะว่ากูแค่กลับมากูกลับเลยอ่ะ
ง่ายปะ
เนี่ยเส้นตื้นเกินไปไหนฮะ นี่เราเล่นแป๊บเดียว สามทุ่มแล้วว่ะเร็วเกินไปว่ะเพื่อน ทักโก้บล็อกพรีเซนต์
กูบอก
ทักกะบล็อก
ตักกะ
ตักกะ เล่นมุกไม่ทันเลยไอ้เหี้ย
อย่าบอกนะว่า
จบแล้ว
จบแล้วอะ
เฮ้ยมึงจะพูดพร้อมกันทำไมเฮ้ยจบละ
เยลู
เอาเลยครับผมถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็ได้โปรดกดไลค์กด
เยลู
subscribe ให้กับช่อง NIKKI_CHAN แล้วก็ไข่ต้มเล่นเกมด้วยนะครับผมซึ่งเพื่อนผมจะลงคลิปเร็วๆนี้แหละใช่ไหมเพื่อน
เดี๋ยวเราครับรอติดตามเลยครับผม
เย้ซึ่งผมไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบายจุ๊บมัว
บ๊ายบายจ้า